สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่หน่งก็มาเมืองที่เป็นเมืองที่สวยงามอีกเมืองหนึ่งนะคะ ชื่อเมืองกิลฟอร์ดนะคะ กิลฟอร์ดในอดีตเนี่ยนะคะมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากนะคะ ตั้งแต่สมัย Bronze Age นะคะประมาณคริสตศตวรรษที่ 6 ถึงที่ 10 นะคะ มีเอกสารบ่งชี้นะคะแล้วก็สิ่งที่เป็น จารึกต่างๆนะคะรวมถึงโบราณสถานนะคะที่บ่งบอกถึงอายุของความเก่าแก่ของเมืองนี้นะคะ รวมทั้งกระเบื้องนะคะที่สร้าง พระราชวังกิลฟอร์ดนะคะหรือ Guildford Castle นะคะ เมืองเหล่านี้นะคะก็กระเบื้องอันนี้ก็เมื่อพิสูจน์หลักฐานแล้วนะคะบ่งบอกว่า ตัวกระเบื้องนะคะแล้วก็ บ้านนะคะสร้างในสมัยโรมัน เมืองนี้นะคะเป็นเมืองที่อยู่ใกล้แม่น้ำเวนะคะ ซึ่งในอดีตเป็นเมืองพำนักนะคะก่อนที่ จะหรือปักหลักนะคะถิ่นฐานเนื่องจากอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะแล้วก็สามารถที่จะปลูกพืชผักต่างๆได้นะคะหรือ ดำรงชีพนะคะด้านเกษตรนะคะ รวมทั้งนะคะในเมืองนี้นะคะในอดีต Guildford เนี่ย คำว่า Guild น่าจะ มีความหมายคล้ายคลึงกับคำว่า gold นะคะแล้วก็เรียกได้หลายคำนะคะในสำเนียงใกล้เคียงกัน ในอดีตนะคะในอดีตอาจเรียกเมืองกิลฟอร์ดนะคะหรือว่าเกรฟอร์ดนะคะแต่ในความหมายเพื่อบ่งชี้ถึงคำว่าทองคำนะคะหรือ gold นั่นเองนะคะ เมืองแห่งนี้มีความสำคัญนะคะเนื่องจากว่าอยู่ไม่ห่างจากทางที่จะออกทะเลหรือเมืองพอร์ตสเมาท์นะคะ จึงเป็นสถานที่ที่พำนักนะคะหรือปักหลักตั้งถิ่นฐานนะคะก่อนที่จะออกสู่เมืองที่ติดชายทะเลนะคะเนื่องจากเราทราบว่าอังกฤษเป็นเมืองค้าขายหรือเมือง trading นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการเดินทางทางทะเลนะคะก็จะต้องปักหลักพำนักอยู่ใกล้ๆถิ่นที่เป็น แม่น้ำลำธารนะคะและอยู่ใกล้ทางออกของทะเลด้วยนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะพี่หนุ่มจะพาไปชมนะคะ เป็น tower ที่เก่าแก่ อีกที่หนึ่งนะคะของเมืองนี้นะคะซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยแองโกลแซกซอนนะคะเดี๋ยวสักครู่เราไปชมกันค่ะสวัสดีค่ะ